ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็พบกับบูม channel นะครับผมโอเคนะครับก็มาเล่นในโทรศัพท์มือถือบ้างนะครับผม ก็มาเกมนี้นะก็มาเล่น GTA San Andreas นี่แหละจะเป็นเกม ABB เนาะ ก็มาไม่มีอะไรมาคลิปนี้ก็มาขอบคุณเฉยๆเนาะ คลิปพูดคุยนี่แหละ <laughs> แต่ว่าไม่ได้พูดคุยแบบธรรมดาเนาะจะมาแบบ ขับรถด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณพี่คิดเนาะที่เมื่อวานเนี่ยเขาแชร์คลิปผมเนาะ คลิปของ GTA San ที่ผมเล่นในคอมเนาะ คลิป1ชั่วโมงกว่าๆเลยผมทำไปได้ไงไม่รู้ <laughs> คือตอนนั้นที่เขามาเม้นเรื่องเกี่ยวกับของที่ผมจะออกกลุ่มของท่านแจ้เนาะ ในอนาคตนะครับผม ก็คือกลุ่ม Message Messenger นี่แหละนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับผมก็ตกใจนะเมื่อวานเนี้ยก็เลยแว้นไปบ้านเพื่อนมาเพลินเลยนะ ก็ผมขอบคุณพี่คิดด้วยที่แชร์คลิปผมเนาะครับผมใครอยากดูเม้นอะไรก็แบบละเอียดยิบก็ไปดูในเว็บครับช่องพี่คิด YTD เอาแล้วกันเนาะ ช่อง YTD นะครับผมก็พิมพ์ไปเลยเนาะ แล้วก็ฝากไป ให้กำลังใจพี่คิด YTD ได้เนาะ ขอบคุณคนแรกเลยที่ให้กำลังใจช่องผมนี่แหละเป็นคนแรกเลยเนาะ นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นการขอบคุณเขาเฉยๆนะครับผมก็อุตส่าห์เขาแชร์คลิปผมมานะครับผม ผมก็เลย ก็มาขอบคุณท่านหน่อยในคลิปนี้เนาะก็เพื่อ FC YTD ทุกท่านเนาะ ของพี่คิด YTD แล้วก็ พี่คิด YTD เลยนะครับผม ก็ มาครับรถคันนี้เลยนะครับผมมาครับคันโปรดของพี่คิด YTD เนอะ ที่เขาใช้ประจำ ในเวลาช่วงที่อัดคลิปของ GTA San Andreas นะครับผมในช่องของ YTD เนาะ นี่ครับรถคันโปรดของพี่คิด YTD นะครับผม Lamborghini Sticker จริงๆรถคันโปรดของพี่คิดเนี่ยมันมีหลายอันแน่ๆเลยนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น Mazda มาลายสปีดนะครับไม่ใช่สิ Mazda นะครับผม นี่ <laughs> เป็นคำพูดของท่านแจ้ครับเนี่ย โอ้นี่ยังชอบเลยนะครับผมแต่เกมอาจจะแบบโหลดช้านิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยเนาะ โอเคครับ ก็เป็นการขอบคุณเฉยๆก็ผมจะมาขับรถแถวนี้พอเนาะ คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เนาะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ แต่ของผมมันทำไม่ได้ไงยกคลิปยาวโอ้โห1ชั่วโมง ทำได้ยังพอ <laughs> ก็ด้วยความที่ว่ามันเนาะมันหลายเรื่องนะครับผม <laughs> โอเคครับมาขับรถเล่นกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพาชม Mazda ด้วยนะครับผมนี่ครับผมคันโปรดของพี่คิด YTD นะครับ ครับผม มาแล้วครับ นี่ครับผมมา Mazda Speed นะครับผม Mazda นะครับผมเป็นตัวของพี่คิด YTD เนาะหันขวามือสุดนะครับผม นี่ครับผม อันนี้มากับชุดของพี่ CJ นะครับผมสีดำนะครับคลาวเจ้าสั้นนะครับผม โอเคนะครับผม คือคลิปยาวอาจจะอัดไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าเกมมันเด้งหนึ่งเด้งดึงเด้งดึงตลอดเลยนะครับผม โอเคนะครับผมรถคันนี้ก็มาแล้วครับ ผมขับแถวนี้พอเนาะไม่ได้ขับไปไหนไกลหรอก แมปมันก็ไม่ค่อยโหลดก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่าลง mod เยอะเนาะ ตัวเกมเนี้ยเป็นตัวเกมที่ท่านแจ้เคยให้ ผมเนาะ ตอนนั้นผมทำกิจกรรม ที่ไป ช่องของท่านแจ้เนาะ ผมนานแล้วล่ะครับผมตั้งแต่ปีไหนไม่รู้2022มั้งกันยายนจำไม่ผิดเนาะ ตอนนั้นเนี่ยผมไปตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นได้เขาเป็น เขาให้ไปกดไลค์ไม่รู้ กดไลค์คลิปไหนก็ได้กด love คลิปไหนก็ได้ของคลิปของท่านแจ้ แล้วก็ให้เร็วที่สุดเนาะ โดยเขาส่งมาในแฟนเพจเนาะของท่านเฟซของท่านแจ้นะครับผม ผมก็เลยได้รางวัลไปเนาะ นะครับผม มาขับรถเล่นแถวๆนี้กันดีกว่าเนาะ มีบ้านไหนเนี่ยของ เฮเลน่าเนาะครับผมผู้หญิงในบ้านนานี่แหละ นะครับผมก็ขับแถวๆนี้พอเนาะผมกลัวเกมมันจะเด้งดึงเด้งดึงไม่ใช่หรอก เด้งดึงเด้งดึงเนี่ยเป็นประจำเลยนะครับผมแบบอาจจะแมปโหลดช้านิดนึงก็ขออภัยด้วยนะ คือโทรศัพท์ผมมาปิดเน็ตไว้นะครับผมปิดเน็ตมือถือไว้นะครับ เดี๋ยวเขาเล่นได้ตามปกติแหละแต่ว่าแมปมันจะโหลดช้านิดนึงเนาะ นะครับผมไม่ได้เล่นนานเลยหลายเดือนแล้วนะครับผมก็เลยมาจัดสักหน่อยเนาะ ผมขับตรงรอบทะเลนี้ก็พอแล้วนะครับผม นะครับ มาเดี๋ยวเจอกันที่ชิงช้าสวรรค์เนาะนะครับผม ที่ชิงช้าสวรรค์เนี่ยผมขับตรงแถวนี้พอ คือไม่ได้ขับไปไหนไกลมากหรอกนะผมเพราะว่า ตัวเกมมันจะเด้งดึงเด้งดึงด้วย mod มันเยอะเนาะ คือเกมเลยมันบั๊กเนาะ ผมก็ไม่ได้เล่น นานมากแล้วครับ ผม อุ้ยขับรถชนนะครับ ดูแล้วผม ขอดูนาฬิกานิดหนึ่งนะครับผม ไว้จอดตรงชิงช้าสวรรค์ก่อนนะ ชิงช้าสวรรค์นะครับผมจะขับรถชนตำรวจนะผมไม่ได้พิมพ์ตูด ตำรวจไว้ <laughs> ตำรวจไม่จับไว้นะครับผม ก็ขับแบบระมัดระวังเนาะ มากับรถคันนี้ก็ผมขอโทษ FC ทุกท่านเนาะที่อาจจะไม่ค่อยชอบดูคลิปเล่นเกมก็ขอโทษเนาะ ขอโทษจริงๆก็ทำเพื่อความหลากหลายไปงั้นแหละเนาะนะครับเข้าใจผมด้วยเนาะ ผมเลยเปื่อยไปงั้นแหละ เดี๋ยวทำแนวเดียวมันจะเบื่อไงคลิปสัตว์อย่างเดียวมันน่าเบื่อเนาะผมเลยเอาลงแบบเปื่อยไปหน่อย มันช่องผ่านกดไปแล้วไงก็เลยลงเรื่อยปงเรื่อยเปื่อยแบบยาวไปยาวไปเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมเนาะ ในคลิปเล่นเกมกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณจากใจจริงนะและจากขอบคุณที่พี่คิด ytd นะที่มาแชร์คลิปผมเมื่อวานนี้เนาะตอนเช้าๆนะครับผม เนี่ยมาเม้นต่อช่วงที่ผมยังไม่ตื่นนอนซะด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมนี่ครับชิงช้าสวรรค์นะครับผมแต่หวังว่าจะไม่มีใครมาจะขโมยรถคันนี้เนาะ รถคันหัวเลยครับผม <laughs> ครับผมโอ้ยรถช้านิดหนึ่งก็ขออภัยเนาะโอเคนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวจะโชว์โทรศัพท์ให้ดูเลยนะครับผมนี่ครับเป็น iPhone นะครับผมหมวดปานีโม่นะครับผม โอเคนะครับผมแค่นี้พอดูนาฬิกาเฉยๆ ไม่ได้ไปโชว์มาโชว์อะไรทั้งสิ้นนะครับผม โอเคครับผมขับแถวนี้พอเนาะ เดี๋ยวลงจากตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะครับ แมปโหลดช้านิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยเนาะ โทรศัพท์ผมปิดเน็ตไว้นะครับผม โอเค จอดดีกว่านะครับ
I'm just lucky and shallow.
โหเราจะลงเห็นไหมเนี่ย <laughs>
Hi there. Hi, baby. This is a great headlamp.
ไม่รู้เราลงไหนดีผมก็ไม่รู้ว่า
Lives to save.
หรือจะเอารถคันนี้ก็ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมนี่ดีกว่าเนาะ รีวิวบ้านพักต่างอากาศดีกว่านะครับ
But I heard it's good.
เดี๋ยวผม พักตากอากาศดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมไปจอดที่บ้านพักตากอากาศเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขับรถยังไงดีเนาะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปจอดนะ ขอภาพประชมความที่หายคิดถึงก็พอเนาะ นะครับมาไปบ้านนี้กันดีกว่าเนาะผมจะเอาคลิปยาวหน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าเกมหลุดเกมเด้งดึงก็ขอโทษนะครับเนาะครับผม ผมจะขับรถแบบช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าเกมมันเด้งเนาะ แมปมันไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่แมปมันโหลดก็ค่อนจะแบบช้านิดนึงเนาะครับผม แต่เสียงเกมดังก็ขอโทษแล้วกันเนาะ ตัวผมจะไม่ได้เสียงคนหล่อพูดเนาะ คุณผู้หญิง ไม่เอาเนาะผมไปกับพี่ซีเจคนไปคนเดียวดีกว่า โอเคครับผม คลิปยาวหน่อยผมไม่ตัดต่อแล้วครับไม่ตัดยาวเลยยาวไปครับผมยาวไปยาวไป นะครับเดี๋ยวพาไปชมบ้านพักตากอากาศเนาะ ครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะผมไม่ได้อัดคลิปมือถือนานแล้วนะครับ ก็ผมพักเครื่องคอมมั้งเนาะแว้นทั้งวันนะครับแว้นทั้งวันทั้งคืนนะครับผมยอมรับเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ผมก็ยอมรับว่า ผมก็ไม่รู้ลงหัวผมไม่รู้จะคิดคือสมองผมตันไม่รู้ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะว่าอยู่แต่บ้านนะครับไม่รู้จะลงคลิปอะไรลงคลิปหมาอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ช่วงเนี้ยลงแต่คลิปหมาอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ขอโทษนะ คลิปอาบน้ำโอ้โหยอดจริง ขอบคุณนะครับผมพี่คิดที่แชร์คลิปผมเนาะ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยเนาะครับผมพี่คิด ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่มาให้กำลังใจผมเนาะขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาละลายน้ำใจให้ผมเนาะโอเคถึงแล้วนะครับ บ้านพักตากอากาศผมขับรถทางอ้อมไปเลย อาจจะแบบต้นไม้บังนิดหนึ่งก็ผมขอโทษด้วยเนาะอาจจะวินหัวหน่อยก็ขออภัยด้วยกันนะครับอย่างเงี้ย วินหัวนิดหนึ่งก็ขอโทษนะเอ้ครับผมเซอร์ไพรส์ บ้านพักตากอากาศนะครับผมมาแล้วนี่ครับผมหา mod เอาเองเลยนะ แต่ผมแจกไม่ได้หรอกครับเพราะว่าโดน YouTube ลบนะครับผม ขอตัวเกมที่ขอมาทำไมไม่รู้ขอตัวเกมนี่ ห้ามขอนะห้ามขอมงถาม ผู้ขอนี่พวกขี้ขอทั้งหลายห้ามขอนะขอหมด นี่จอดให้เลยนะครับผม นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไป ขอ save เกมนะครับผมสักครู่เนาะ โอเคนะครับผมมาแล้วนะครับผมก็ไป save เกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดมารับชมบ้านพักตากอากาศเนาะ นี่ครับผมอันนี้เป็น mod ที่ผม หา mod ด้วยตัวเองนะในเว็บไซต์นะครับผม GTA Inside นะครับ ผมให้เครดิตไปนิดหนึ่งพอแล้วครับ ก็ขอบคุณเฉยๆเนาะ แต่มันแบบมันไม่ค่อยโหลดนิดหนึ่งไอ้ สติ๊กเกอร์ <laughs> แบบโหลดช้านิดหนึ่งสตรอเบอรี่สติ๊กเกอร์เนาะ แบบโหลดช้านิดหนึ่งก็ขอโทษนะนี่ครับรถนี่ครับ Lamborghini สติ๊กเกอร์นะครับผม นี่ครับ Lamborghini สุดยอดเลยแม่พี่น้อง นะครับผมโอเคนะครับผมอัดยาวหน่อยนึงเนาะ โอ้ยกว่าจะเข้าบ้านได้เนาะ นี่ครับผม โอเคขับรถเล่นก็พอแล้วผมมารีวิวเลยกัน นี่ครับบ้านพักอากาศนะครับผม นี่ครับผมจะมีแบบพวกนี้เนาะเป็นเก้าอี้โซฟาเนาะ แต่อาจจะเหมือน ไม่เหมือนของพี่คิด YTD เนาะ ก็ขออภัยด้วยกันเนาะ น่าจะคนละเว็บมั้งน่าจะคนละอันกันเนาะ นี่ครับมีโซฟาด้วยเนาะนี่ นะครับผมแล้วก็มีลำโพงเนาะไว้ร้องเพลงนะครับ <laughs> ร้องเพลงนี่ FC ผมมาขอเยอะมากเลยเรื่องร้องเพลงเนี่ยขออยู่นั่นแหละขออยู่นั่นแหละร้องเพลงเนี่ย แหมคิดถึงเสียงผมร้องเพลงก็ไม่บอกเนาะ เฮ้อ ไม่ร้องนะครับร้องเพลงเนี่ยไม่นะครับ อย่านะ <laughs> อายเขา เนาะ ลองเลิกร้องเพลงไปก่อนดีกว่าเนาะไม่เอา โอเคเนาะ เกมนี้คือ อันนี้นะครับ โอ้โหมีโต๊ะด้วยนะครับผมมาละ ก็คือที่นอนนะครับผมมาไว้นอนแบบนอนหลับฝันหวานเลยนะครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะในชอบคลิปก็ไอเกมก็ขอโทษเนาะ เพราะว่าผมเป็น FC YTD นะครับผม FC ที่คิด YTD นะครับ เขาก็คนดังเนาะยูทูบเบอร์คนดังนะครับ ก็ทำคลิปเล่นเกมเป็นหลักเนาะนั่นแหละผมเป็น FC เขาเฉยๆเนาะ FC YTD นะครับแต่หลายคนไม่รู้จักช่องพี่คิดแน่นอนแหละ ที่ไม่ใช่คลิปเล่นเกมเนี่ย ไอ เดี๋ยว บ้านอยู่ใส่นอสักครู่นะ โอเคหาทางออกเจอแล้ว <laughs> ประตูนี้ออกยากออกเย็นจริงๆนะครับโอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผม ก็ โอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ13 นาทีพอนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ